เอาเลยนะ
ก็
เออ
ยังเหมือน
อ่ะก็เอออ่ะถามถึงเรื่องราวที่มันก่อนหน้านั้นมันจบไปความสัมพันธ์
ที่โซเลย
ค่ะ
เออมันด้วยเหตุผลอะไรยังไงคะ
ก็หนูว่าก็เป็นเรื่องปกติแหละค่ะ คนสองคนก็ไม่ได้คลิกกันขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลือกที่จะจบดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เอา
เวล
อืม
จริงๆว่าคือมันชัดเจนใช่ไหมตอนนี้แบบว่าหลายคนมันก็ยังแบบ
ใช่ใช่ใช่ก็ชัดเจนมากแล้วค่ะ
อืมเป็นเรื่องของเวลาไหมคะก้าวเพราะช่วงหลังๆเราก็งานเยอะมากๆเหมือนกัน
อืม
เออเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ความคิดด้วยค่ะ
อืมอืมจริงมันพยายามคุยกันมานานอืม
จริงๆมีได้คุยได้ปรับอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็ปรับกันมาเป็นปีแล้วค่ะใช
เออก็เลย
่
จบคุยกันลงตัวไหมคะแบบว่าจบ
ก็ลงตัวค่ะก็เป็นการณวันที่ตัดสินใจเนาะก็ตัดสินใจทั้งสองฝ่ายค่ะว่าเออเราไปแยกย้ายกันดีกว่าอะไร
อืม อืม เออ
ใครใครเป็นคนบอกก่อนก้าวว่าเรา
อืม
จริงๆ
ถอย
หนูว่าเราสองคนรู้เรื่องกันมาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แล้วก็ตกลงกันเป็นการ
อืม
อืม
คุยกันมากกว่าค่ะ
แต่ เออแต่พอเราเห็นในไอจีอะทั้งสองฝ่ายดูไม่ดูสบายสบายดู
อืม
สบายเหรอ
เออ
ดูไม่ได้เจ็บอะไรดูแบบไม่อะไรอย่างเงี้ยจริงๆมีโหมด hurt บ้างไหมลูกหรือว่ายังไง
ก็มีแต่ว่าเราก็ไม่ได้แสดงออกแหละเพราะว่ามันก็ไม่รู้ว่าจะดราม่าไปทำไมแล้วก็เดี๋ยวมีคนมาถามนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากเอาดราม่าไปใส่คนอื่นใส่เพื่อนใส่คนที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
อืมอืม
จริงๆเสียดายไหมคะเพราะว่าหลายหลายคนก็แบบเชียร์คู่เราแล้วก็มองว่ามันแบบไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เชียร์เพราะมันดูมันเหมือนเคมีมันลงตัวมาตอนตั้งแต่ตอนแรกอะไรอย่างเงี้ย
เอ อหนูว่าทุกคนก็คงเสียดายแหละแต่ว่าก็เราก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะใช่
จริงๆเกี่ยวเรื่อง
อืม
ตอนคบกันมันจะมีเรื่องงานคาบเกี่ยวกันการดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบจบไปแล้วเป็นมีปัญหาอะไรไหมคะลงตัว
อืม เออไม่นะคะก
เออ็
ไม่ได้ทำงานด้วยกันอยู่แล้วก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วอะไรเงี้ยไม่ได้มีอะไรที่ค้างคา
อืม อืมอ่ะอย่าง
ปัญหาที่เกิดขึ้นมันยืดเยื้อมานานยังก้าวก่อนที่เราจะตัดสินใจว่าแบบ
แต่มัน
เออคุยกันมาแบบ
จบ
อืม
คุยกันว่าแบบมันจะเคลียร์ไหมอะ
หนูว่ามันเป็นเรื่องของเราอยู่ในช่วงชีวิตที่เป็นจุดจุดหนึ่งแล้วอายุ20กว่าแล้วแล้วเราก็อยากจะเห็น direction ของชีวิตมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อยากไปต่อแต่ไม่รู้จะไปยังไงอะไร
ใช่อะไรแบบนั้นเลย
แต่คือไม่ได้มีเรื่องมือที่สามอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
<laughs>
หัวเราะไปละกัน
อ่า
โอ้ยก้าว
<laughs> ยังไง
อ๋อ
อย่า
ลูก
เล่นไม่มี
นะ
เดี๋ยวเป็นเรื่องอีกนะ
อะไร ไม่มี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 ค่ะ
เออ
เออเออ
ก็ณวันที่ตัดสินใจก็ตัดสินใจด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เหมือน move on เต็มร้อยแบบแข็งแรงแล้วเนาะแบบกลับ
อืม
ก็แข็งแรงค่ะแต่
มา เออ
เออ
ก็ยังบอบบางอยู่นะ
เออมีโอกาสเป็นเพื่อนกันได้ไหมคะหรือว่าตอนนี้แบบมัน
เออ
ก็คุยกันได้ปกติค่ะ
ต้อง
อืม
ก็ไม่ได้มีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ถือว่าจบสวยไหมกับความรักครั้งนี้
โสด
ก็จริงๆตอนจบก็สวยค่ะ
อ่า
อ้าวอ้าว
อะไรยังไง
อ้าวยังไงอ่ะ
ลูก
อ้าว
เรา
เก้า
หลังจากนั้นมันยังไงลูก
สองเด้งแล้วนะ
เก้า สองอันแล้วนะ
โอเคค่ะไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เออแต่หลังจากนั้นไม่รู้ว่า
เออ
ไม่รู้ค่ะ
ต่างคนต่างใช้ชีวิตแล้วเนาะ
ต่างคนต่างใช้ชีวิตดีกว่าค่ะ
เออ
แล้วเราก็เลยได้ไปเที่ยวอยุธยาอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริง
ไม่ได้ไป <laughs> เสียงสูง
เออคือยืนยันว่าแบบ ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปตอนนั้นอยู่อเมริกา
ไม่ใช่เรา เออ
อ่ะชัดๆเนาะไม่ได้ไปกับพี่เกดเอาพูดเลยเออ
ไม่ได้ไปกับพี่
เออ
เอ
เกด
เออแล้ว
อ
แล้วกับพี่เกดนี่ยังไงคะ
เกรซยังไงคะ
มันจุดประกายกันมายังไง
ตกลงยังไงคะ
เออ
ครับมัน
กับพี่เกดก็พี่น้อง
หลายคนก็ไปจี้หลายคนไปจี้จุดเลยอ่ะแบบว่าเออเขาเข้ามาในช่วงจังหวะพอดี
เออ
คอมเมนต์บ่อยคอมเมนต์บ่อย
เลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
โอ้โห
คนก็เชียร์สนั่น
จริงๆหนูว่าหนูกับพี่เกดก็แซวกันมาตั้งแต่ตอนเล่นละครด้วยกันเขาว่าอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะก็คิดว่าไม่ได้มีอะไรก็คิดว่าไม่ได้มีอะไร
ค่ะ
เออ
ตอบให้มีอีเวนต์
สามแล้วนะ
มันมีโอกาสไหม
เธอสามเด้งแล้วนะ
ตอบให้มีอีเวนต์
เออมันมีโอกาสไหมกับพี่เกดเองเพราะตอนนี้ทางแม่กุ้งเขาก็หาลูกสะใภ้อยู่เหมือนกัน
เออ เออ
คือกับพี่เกดเนี่ยไม่มีแต่กับแม่กุ้งเนี่ยไม่แน่เอ้ย
อ้าว แสดงว่า
เพราะว่าปวดละ
รักแม่กุ้งมากกว่ารักพี่เกด
ก็ใช่
เออแต่คือ
เออ
แล้วแม่เออ
ยืนยันว่ากับพี่เกดตอนนี้นะตอนนี้สถานะ
ไม่มีไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
พี่น้อง
เออ
พี่น้องพี่น้องค่ะ
จริงๆมีหวั่นไหวบ้างไหมคะ
เออข่าว
เฮ้ยพี่
ว้า
เออ
ข่าว
เอาอะไรมาหวั่นไหวเดี๋ยว
เอาข่าว
คนเชียร์เยอะ
ก่อน
มันที่
หยอดกันอะไรอย่างงี้
มาเงี้ยเพื่อแบบว่าเออใจอ่อนไป
เออหวั่นไหวหวั่นไหว
เอ้ยใจอ่อนเอ้ยพี่เกดเอ้ยเรามาลองคุยกันไหมอย่างเงี้ยเห
เลย
เอ
รอ
เออ
อ
พี่ก็คิดอยู่นะ
เออ
คิดหนักว่าจะทักจริงๆหรอ
แต่เรารู้สึกไหมว่าเขาอาจจะจริงจังอะไรอย่างงี้
เออ
ไม่มีพี่เกดมันไม่จริงจังหรอก
หรอคือฝั่ง
เรา
เออ
เราไม่ทักฝั่งเขาอาจจะทักไง
ไม่มีไม่มีไม่มีพี่เกดเขาก็ใช้ชีวิตชิวๆของเขา
อ่า สำหรับเราพี่เกดเป็นผู้ชายแบบไหน
เออ
เขาเป็นผู้ชายที่น่ารักอบอุ่นไมโครเวฟ
เออ เออ
เออ
ทำไมไม่มีโอกาสเปิดใจ
แล้วมันไม่เหมาะสมยังไงกับการเป็นแฟนเรา
ไงอ่ะ
มองบนแล้วนะเมื่อกี้
หนูจะตอบยังไงดี อ่า ก็พี่เกดก็เป็นคนที่น่ารักแต่ว่าอยู่ในที่ที่พี่เกดดีกว่า
อ่า
หรือจริงๆเราเกรงใจแจ็คกี้
เฮ้ย
เออ
ไม่มี
ฝั่งนั้นไม่
พี่แจ๊คก็ไม่มีอะไร
ฝั่งนั้นเขาถอยไปให้แล้วนะเขาถอยแล้วนะแม่น้องโบเขายอมถอยแล้วนะ
เออฝั่งนั้นเขายอมเขาแอบ ยกธงขาวเบา
ไม่เป็นไรก็ให้พี่แจ๊คมาแซวได้ปกติก็อยากแซวด้วยกับเขา
ๆเออ หรือเราจะ
อ๋อที่เราทุกวันนี้คือแซวไม่ได้คิดอะไรแซว
ไม่ได้คิดพี่แจ๊คคิดไหมล่ะหนูก็ไม่คิด
เออ
ไม่คิดแซวไปงั้น
แต่จริงๆพี่เกดเขามีแบบว่ามีทักมาแบบจริงจังหลังบ้านอะไรอย่างงี้ไหมคะหลังไมค์
เกรซจีบจริง
มีล่าสุดลงรูปไงแล้วมันแบบเซ็กซี่ไปหน่อยนางก็จะแบบเบาได้เบาใช่ไหมแล้วนางทักมาแบบในไลน์ว่าเก้าโสดจริงหรอ
เออ
เราก็เริ่มคิดแล้วเอ๊ะ พี่เกณฑ์มันจะจีบฉันปะเนี่ย
ไป ไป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 
ได้
เราก็เลยถามว่าเอ๊ะนี่ถามเผื่อใครให้เอ้ยถามเผื่อใครหรือเปล่ามีใครฝากถามหรือเปล่าอ๋อไม่มีไม่มี
เออเออ
อื
ถามอะไรอ่ะ
ม
เตรียมกดสลิงแล้วนะเตรียมกดสลิงแล้วนะ
เออฉีดยา
อ่า
ฉีดยา
เราได้ถามเขาไหมว่าจีบปะเนี่ยอะไรอย่างงี้
ไม่ได้ถามมันรู้อยู่แล้วว่าไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่มันอาจจะเป็น
สมมุติถ้า
สมมุติเลยเหรอ
แบบว่า
สมมติ
สมมุติถ้าเขาแบบรุกเราจริงๆอ่ะ
มันอาจจะเป็นสัญญาณมาหรือเปล่า
ๆถ้าเขาจีบจริงๆล่ะคะก้าว
เออ จีบจริงๆอ่ะกล้าตั้งรับยังไงดีหรอ
พี่หนูว่ามันไม่มีมันไม่พี่
เออ <laughs> ยังเชื่อใจยังเชื่ออย่างนั้นอยู่
ไม่เพื่อมันเป็นจังหวะโบ๊ะมาได้พอดีไง
ไม่ มันจะโบบาผีผลักขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
<laughs>
ไม่แล้วเรารู้ได้ไงพี่เกรซไม่อยากจีบ
อุ้ยพี่เกดเขามีเยอ
เอ้ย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 
เอาแล้ว
เขาเยอะต้องไปถามเขาดีกว่า
เออเออเออ
แต่ตอนนี้น้องก็โสดนะ
โสดมากมาก
เออ
เออ
ค่ะ
อ่ะแล้วนอกจากพี่เกรทมีหนุ่มๆคนอื่นเข้ามา
เพราะว่า
เออเข้า
จีบบ้างไหมฮะ
พี่โซเชื่อไหมไม่มี
จริงเหรอ
หรอ
จริง
เรารูปเซ็กซี่เยอะมากนะ
เพราะว่าเราแซวกันหรือเปล่า
ไม่แต่เออ
แต่
มันไม่มีไง
เพราะว่า
เราแซบนะ
เราแซบ
มัน
สาว
เราโพสต์เราใส่ชุดสุดฤทธิ์นะ
ไม่มี มันไม่มี
ไม่มีเหรอลูก
จริงๆหนูว่าคนคงคิดว่าแบบ มีคนเข้ามาเยอะอะไรเงี้ยเขาก็เลยไม่กล้าจีบ
อ่า
แล้วการเป็นข่าวกับพี่เกรทคิดว่ามีส่วนไหมคะ
อะไรเงี้ย
ให้คนเออคน
ก็อ่านเนี่ยต้องรีบปฏิเสธก่อนมันจะได้มีคนเข้ามา
เออคนก็เลยไม่เข้า
เอาที่รีบปฏิเสธ
เปิดใจไหมก้าวเปิดใจอยู่ไหมตอนนี้
ตอนนี้เหรอคะก็เรื่อยๆค่ะจริงๆหนูไม่ค่อยแบบไปหาแล้วพอมันถึงอายุช่วงอายุจุดหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าแบบมาโฟกัสกับงานดีกว่ามาโฟกัสกับตัวเองมาแบบ พัฒนาตัวเองให้มันเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้รู้ใจตัวเองเผื่อคนถัดไปแล้วเราจะได้พัฒนาตัวเองไปคู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ยังอยากมีแฟนยังอยากมีความรักอยู่เนาะ
ก็ค่ะแต่ตอนนี้พักก่อนละกัน
เอออ่ะ
เออ
โอเค
เรียกว่าสแกนเยอะขึ้นไหมถ้าคนต่อไปแบบ
โอเคขอบคุณค่ะ
สแกนเยอะขึ้น
อืม
เยอะขึ้นมากค่ะ
จ้ะ
เออโอเค
โอเคขอบคุณค่ะพี่ก้าวขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
เอ็นดูนะเธอขึ้น